ครับ ผมก็ เล่นเกมไปแล้วครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็ขับรถมาได้แล้วครับ ไปครับผม เออภาคที่สอง ที่สอง เข้าเลยนะครับ ไปเอาทำให้เราผมดูมัน สั้น นะครับผม แล้วขอเรื่องเล่าเขาไม่ได้ครับ ผมแล้ว เดี๋ยวเราไปส่องนะ เอาเอาก่อนนะครับ เออเขารอครับผม เอาเราไปส่องก่อนนะครับ เรียบร้อยผม แรงเกิน แรงเกินนะฮะ เปลี่ยนรถดีกว่า ขี่เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์แล้วครับผม อืม ขับขับใส่แล้วบ้านครับเมื่อกี้ขับเกินไปแล้ว มาต่อครับผม มาต่อครับผม ขับรถเดินแล้วครับ เหมือนครับผม เดี๋ยวผมเบอร์อีกสักรอบนะครับผม สวัสดีก็ปิดคลิปครับผม อืม พอแล้วครับผม ตอนนี้เราชนแล้วครับผมบอกเลย เออ เอาปิดคลิปมาครับผม ใครรู้ก่อนแล้วกัน ไม่ผม เสร็จแล้ว เอาละถ้าทุกคนชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กดติดตามมาด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบาย